สวัสดีครับเพื่อนๆครับ Your friend is a doctor นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยนะก็กลับมาพบกับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นเช้าวันที่หนึ่งเมษายนนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะข้ามเดือนมาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวัน April Fool Day ด้วยนะครับขอความกรุณาเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ April Fool Day แต่ว่าเราอย่าเล่นโกหกเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า เนาะเพราะว่าถ้าเกิดมีการรับทราบข่าวสารที่ผิดไปเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เนี่ยจะทำให้คนเนี่ยแตกตื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เล่นสนุกๆกันไปเรื่องอื่นๆก็แล้วกันนะครับแรกนะครับวันนี้ผมคิดว่าผมจะเล่าเรื่องยาให้ฟังเนาะแต่ว่าพอดีว่ามีเรื่องที่น่าสนใจกว่านิดนึงแล้วก็ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจของเพื่อนๆด้วยผมเลยจะเอามาเล่าให้ฟังก่อนนะครับก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจหาโรคนะครับนะการตรวจหาโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยยังมีคลิปหนึ่งที่ผมนำเสนอใช่ไหมว่าเราจะตรวจหาโรคกันนะว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับทีนี้เนี่ยบางคนก็จะสับสนไงว่าเออการตรวจเนี่ยเอ๊ะทำไมบางคนบอกว่าต้องใช้เวลาตั้ง สองสาม วันกว่าผลจะออกนะบางที่ราคาก็ตั้ง สามพัน ห้าพัน ทำไม Rapid Test บางที่ราคาแค่ไม่หลัก ไม่กี่ร้อยบาทอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตรวจได้ผลเร็วแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเองนะ มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างวันนี้ผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับนะ วันนี้ต้องใช้กระดานด้วยไหมเตรียมกระดานมาด้วยนะครับ คือนะครับในการตรวจหาโรคโรคหนึ่งนะครับเรามีวิธีการตรวจหาอยู่สองวิธีนะครับสำหรับโรคติดเชื้อนะอันนี้พูดถึงเฉพาะโรคไวรัสนะครับเราจะตรวจหาว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคเนี่ยเราตรวจหาเขาได้จากสองที่นะครับที่ที่หนึ่งก็คือตรวจว่ามีไวรัสเลยหรือเปล่านะตรวจที่ไวรัสเนี่ยเราเรียกว่าแอนติเจนนะครับ ผมย่อว่า เอ จี นะครับแอนติเจนนะอันนี้ไปตรวจหาเลยครับว่ามีไวรัสหรือเปล่านะครับตรวจหาตัวเขานะอย่างตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็น อาร์ เอ็น เอ ไวรัสนะครับเราเข้าไปตรวจหา อาร์ เอ็น เอ เลยเนี่ยเราเรียกว่าตรวจแอนติเจนนะครับ ทีนี้มันมีการตรวจทางอ้อมทางหนึ่งนะครับว่าเออเราไม่ต้องไปตรวจหาตัวหรอกนะเราไปตรวจหาภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะครับถ้าภูมิคุ้มกันของร่างกายเราอยู่ๆมีภูมิคุ้มกันขึ้นมานะต่อโรคนั้นคือร่างกายมีการต่อสู้กับโรคโรคนั้นเนี่ยนะแล้วเราไปตรวจเจอเราก็น่าจะติดเชื้อถูกไหมแต่อันนี้เป็นการตรวจทางอ้อมนะเรียกการตรวจอันนี้ว่าตรวจหาแอนติบอดีนะครับ นี่เพราะฉะนั้นอ่าตอนนี้ต้องเข้าใจเนาะอันนี้เงาพอดีเดี๋ยวขออนุญาต อ่ามีแอนติเจนกับแอนติบอดีนะครับการตรวจหานี่มีสองอย่างนะ สมมุติเอาผมถ้ายกตัวอย่างโควิด สิบเก้า เพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจมากผมยกตัวอย่าง เอช ไอ วี ก็ได้อ่ะ เอช ไอ วี เอดส์ นะครับเวลาที่เราจะไปตรวจหา เอช ไอ วี เอดส์ เนี่ยนะครับ ที่ปกติที่เราไปหาตรวจหากันนะเราไม่ได้ตรวจหาแอนติเจนนะเราไม่ได้ตรวจหาหาเอดส์นะเราไปตรวจหาแอนติบอดีของเอดส์เพราะฉะนั้นเราเลยเรียกว่าแอนติ เอช ไอ วี นะครับ คนที่ไปตรวจในเลือดแล้วพบว่า anti เอช ไอ วี บวกนะก็แปลว่าท่านได้รับเชื้อมาแล้ว แล้วร่างกายเนี่ยมีภูมิที่จะไปสู้ แต่สู้ไม่ได้นะครับ สู้ไม่ได้นะ เป็นการตรวจว่าเฮ้ยร่างกายพยายามจะสู้เท่านั้นเองนะครับ ก็เลยไปตรวจหา anti เอช ไอ วี แต่ในบางคนเนี่ยเพิ่งไปรับเชื้อเอดส์มาใหม่ๆเนี่ยนะครับ กว่าเราจะไปรอ anti เอช ไอ วี ขึ้นเนี่ยมันใช้เวลานานไงหลายเป็นเดือน สาม เดือนอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีแลบบางอย่างเหมือนกันที่จะต้องตรวจฉุกเฉินนะครับเขาก็จะไปตรวจหาตัวเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ โดยเขาจะไปตรวจหาตัว พี ยี่สิบสี่ แอนติเจนนะครับแอนติเจนนะตัวนี้เป็นแอนติเจนก็สรุปว่าในการตรวจหา เอช ไอ วี นะครับซึ่งเป็นไวรัสชนิดหนึ่งเหมือนกันเนี่ยเราก็มีการตรวจหาอยู่ สอง อย่าง ตรวจหาแอนติเจนเลยเขาเรียก พี ยี่สิบสี่ แอนติเจนอันนี้ตรวจได้เร็ว ปัญหาคือ แพงนะนะแพงหน่อยนะครับ ไม่ได้ใช้สกรีนคนทั่วๆไปนะครับ เราเราเรารอหาเฉพาะคนที่เพิ่งได้รับเชื้อใหม่แล้วกลัวมากเราก็ตรวจหาตัวนี้เลยนะครับ แต่ถ้าคนทั่วๆไปนะเราไปตรวจสกรีนหาว่าเอ้ยเราไปเราเป็น เอช ไอ วี หรือเปล่า เราจะไปตรวจหา anti เอช ไอ วี นี่คือการตรวจหาแอนติบอดีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เพื่อนๆ get แล้วนะ มีการตรวจหาแอนติเจนและแอนติบอดีนะครับ ทีนี้สำหรับในโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ในโควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็มีการตรวจหาทั้งแอนติเจนและแอนติบอดีเหมือนกันนะครับ ทุกท่านครับนะ ปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราตรวจที่เรารู้กันว่าไปเสียเงิน สามพัน ห้าพัน ใช่ไหม เราใช้วิธีการตรวจเขาเรียกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยเป็นการตรวจหาแอนติเจนนะครับ เป็นการตรวจหาแอนติเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยผลเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้นะครับ อ่าจุฬาเพิ่งซื้อเครื่องมาใหม่นะ ที่จุฬาเนี่ยตรวจได้วันหนึ่งประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเคสมั้งนะครับ ในในเครื่องใหม่นะ เครื่องเหล่านี้ก็มีกระจายอยู่ไปตามโรงพยาบาลต่างๆนะนะศูนย์วิทย์ต่างๆนะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไม่พอสำหรับประเทศเรานะครับ ต้องสั่งเครื่องนี้เข้ามาเพิ่ม เป็นการตรวจหาแบบมาตรฐานนะครับ อันนี้มาตรฐานนะ คือเจอเนี่ยโอเคแหละใช่ เพราะว่าถือว่าเขาเรียกว่า sensitivity และ specificity เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมาก ความไวสูง ความจำเพาะต่อโรคสูง เขาเรียก อาร์ ที พี ซี อาร์ อันนี้คือ standard นี่คือมาตรฐานนะครับ ทีนี้มันก็มีการตรวจหาที่ว่าเฮ้ยทำยังไงล่ะให้การตรวจหาเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ นะก็มีการตรวจหาตัวนี้ไงครับแอนติบอดีนะ ตัวนี้แหละแอนติบอดีในโลกเนี่ยในทุกโรคแอนติบอดีในทุกโรคเนี่ยมันจะมีตัวที่เรารู้จักกันคือ ไอ จี เอ็ม นะครับกับ ไอ จี จี นะครับ ไอ จี เนี่ยย่อมาจากคำว่า immunoglobulin นะครับ immunoglobulin M กับ immunoglobulin G อันนี้ติดเชื้อเพิ่งติดเชื้อ อันนี้มักจะมีภูมิเขาเรียก ไอ จี จี นะสมมุติว่าเพิ่งติดเชื้อมาใหม่ๆเนี่ยร่างกายจะสู้สู้ด้วย ไอ จี เอ็ม นะแต่พอผ่านไป หก เดือน ไอ จี เอ็ม จะหายไปจะเหลือ ไอ จี จี นะครับ ไอ จี จี เนี่ยจะเป็นภูมิคุ้มกันเรา เช่นเราเป็นหวัดนะ ไอ จี เอ็ม หวัดนั้นจะขึ้นก่อนนะครับพอผ่านไป หก เดือนปีหนึ่ง หวัดนั้นเราไม่ค่อยเป็นละเพราะร่างกายเราสร้าง ไอ จี จี ขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือแอนติบอดีส่วนแอนติบอดี ทีนี้โควิดเขาก็เลยไปพยายามหาตัว ไอ จี เอ็ม กับ ไอ จี จี ของโควิดไงนะก็ถือว่าเป็นการตรวจหาแอนติบอดีการตรวจหาแอนติบอดีเนี่ยเราตรวจจากเลือดนะครับเราไปเอา swab เอาอะไรมาตรวจไม่ไม่เจอนะครับเพราะแอนติบอดีเนี่ยสร้างอยู่ในเลือดนะ ทีนี้การตรวจหาแอนติบอดีเนี่ยมันมีข้อดียังไง คือมันเร็วครับเพื่อนๆครับใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีรู้ละนะไปหยดอ่ะหยดเหมือนเหมือนตรวจไอ้ กรุ๊ปเลือดเลยอย่างนั้นนะครับเอาเลือดไปหยดนะแล้วก็ดูที่ในร่างกายเรามี ไอ จี เอ็ม ไอ จี จี ขึ้นมาไหม นะครับอันนี้ก็ข้อดีของเขาคือเร็วนะพอเร็วอันนี้เขาเลยเรียกว่า rapid test นะ คำว่า rapid เนี่ยแปลว่าเร็วใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ เร็วในความหมาย rapid test เนี่ยคือเร็วคือตรวจได้เร็วนะไม่ได้แปลว่าเพื่อนๆรับเชื้อมาแล้วตรวจแล้วเจอเลยนะเร็วอย่างนั้นไม่ใช่นะโอ้เร็วจังอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ตรวจเร็วใช้เวลาตรวจแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับเข้าใจนะครับคำว่า rapid test เนี่ยคือเราสามารถจะใช้เวลาในการตรวจเนี่ยเร็วแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะพบเชื้อได้เร็วนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการพบเชื้อเนี่ยพบได้ช้ากว่าแบบนี้อีกนะครับนะการตรวจแบบนี้นะเราสมมุติว่าคนคนหนึ่งไปติดเชื้อนะกว่าเราจะไปตรวจแอนติเจนเขาเจอเนี่ยนะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันถูกไหมอย่างที่รัฐบาลบอกไงเฮ้ยตรวจ negative อย่าเพิ่งดีใจนะอาจจะต้องตรวจยืนยันนะครับเนี่ยเขาเรียกว่า window period นะคือตั้งแต่รับเชื้อจนจนตรวจพบเนี่ยนะครับเขาเรียก window period อันนี้ประมาณ สามถึงห้า วัน แต่การที่เราจะไปตรวจ rapid test นะครับคือตรวจ antibody นะครับ แล้วบอกว่าเออเราไม่เป็นหรือเราว่าเราไม่เป็นเนี่ยนะครับอันนี้ใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน ห้าถึงเจ็ด วันขึ้นไปนะก็อย่างเผงแผนที่ผมนำเสนอไงว่าเราจะต้องตรวจสองรอบถูกไหมอันนี้คือ rapid test นะครับทีนี้เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจแล้วนะว่าการตรวจเนี่ยมีอยู่สองลักษณะนะครับทีนี้สำหรับเอาย่อลงมาในประเทศไทยบ้างในประเทศไทยเนี่ยนะครับที่จุฬาเนี่ยสั่งเครื่องมาใหม่นะตรวจตัวนี้นะครับ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยตรวจได้วันหนึ่งประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เคสตามโรงพยาบาลศูนย์แล้วก็ กรมวิทย์มีนะครับในประเทศไทยเรามีประมาณสัก ห้าถึงหกสิบ เครื่องซึ่งไม่พอนะครับไม่พอนะก็นำเสนอไงว่าจะซื้อเครื่องเหล่านี้เพิ่มนะครับตอนนี้มีบริษัทที่นำเสนอขอนำเครื่องเข้ามาเนี่ยนะครับอยู่ห้ารายนะครับห้ารายเนี่ยนะทางรัฐบาลบอกว่า รับแล้วสองรายนะครับอีกสองรายเนี่ยรับแบบมีเงื่อนไขนะครับก็สรุปว่าเดี๋ยวเราอาจจะมีเครื่องใหม่ๆเข้ามาใช้การตรวจเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ช้าอยู่ดีนะครับเพราะนั้นเอาเครื่องนี้เอาไว้เป็น standard ก็แล้วกันนะครับทีนี้ประเด็นคืออันเนี้ยประเด็นใน rapid test เนี่ยนะครับ rapid test เนี่ยเรามาใช้สกรีนคนไข้ได้ค่อนข้างเร็วถูกไหมเพราะว่า จับตัวเจาะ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 ไปเนี่ยเราเจอเลยว่าเป็นไม่เป็น นะครับมีคนที่เข้ามาประมูลนะครับว่าจะนำ เครื่องมือเหล่านี้มาใช้ในประเทศไทยเนี่ยอยู่สิบเจ็ดรายนะครับ แต่สิบเจ็ดรายเนี่ยทางรัฐบาลรับรองไปแล้วสองรายนะครับรับรองเนี่ยรับรองเฉยๆนะต้องไปผ่านออ ยออีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความฝังความหวังของเราเนี่ยที่จะเอาตัว Rapid Test เนี่ยมาตรวจพวกเราเยอะๆเลยเนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับนะเมื่อวานเนี่ยนะมีผู้หลักผู้ใหญ่โทรมาหาผมหลายคนนะครับหลายคนเลยนะครับ ก็ เขารับทราบแล้วนะเสียงของพวกเราเนี่ยไปถึงจริงๆนะไปถึงจริงๆนะครับก็โทรมาท่านก็อธิบายให้ฟังว่าปัญหาของการที่เราจะปูพรมตรวจเนี่ยนะครับในการที่จะไปสกรีนเพื่อจะหาคนที่เป็นเนี่ยมามาแยกไว้หรือมาตรวจซ้ำหรือมากักกันเอาไว้เนี่ยนะครับท่านรับรู้แล้วก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าเครื่องมืออันนี้เรายังไม่สามารถที่จะมีมากเพียงพอที่จะเอามาตรวจทุกคนได้นะอันนี้ท่านก็อธิบายให้ฟังนะครับก็เห็นใจท่านนั่นแหละนะครับเพราะถูกถูกของท่านนั่นแหละถ้าถ้าเรามีเครื่องมือไม่พอแล้วเราไปกดดันว่าให้ซื้อเครื่องมือมาซื้อเครื่องมือมาเนี่ยก็อาจจะได้สเปคที่ไม่ดีเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ตรวจสอบกันอยู่นะว่าจะมีบริษัทไหนเนี่ยสามารถที่จะนำเครื่องมือเหล่านี้มาใช้ได้บ้างนะครับโดยท่านก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าการที่เราจะเอาเครื่องมือเข้ามาได้เนี่ยนะครับ sensitivity ของเครื่องมือคือความไวของเครื่องมือเนี่ยต้องมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ specificity คือความจำเพาะของเครื่องมือเนี่ยก็ต้องมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นการยากเหมือนกันที่เราจะสกรีนบริษัทต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราต้องใจเย็นๆรอหน่อยแม้แต่ Rapid Test เนี่ยก็มีบ้างแล้วนะครับอย่างที่จุฬาก็มีนะแต่ตอนนี้พวกเราคงจะต้องรอกันนิดนึงนะครับรอล็อตใหญ่ๆเข้ามาทีเดียวเพราะนั้นใจเย็นๆนะครับนะ เสียงของพวกเราไปถึงผู้ใหญ่จริงๆนะครับไม่น่าเชื่อนะไม่น่าเชื่อนะครับอันนี้ก็คือเรื่องเทสนะที่ผมเอามาอธิบายเพิ่มเติมให้เพื่อนๆฟังนะครับมาดูตัวเลขของเช้าวันนี้กันบ้างนะครับเช้าวันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อเนี่ยรวมกันทั้งโลกแล้ว แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะครับมีผู้เสียชีวิต สี่หมื่นสองพันยี่สิบห้า คนนะและมีผู้ที่หายแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยแปด คนนะครับ ในจำนวนนี้นะครับมีผู้ป่วยที่ทำการรักษาอยู่ทั้งหมด หกแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเก้า คนนะครับก็มีจำนวน หกแสนหกพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนนะคิดเป็นประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นผู้ป่วยที่อาการไม่หนักนะครับแล้วก็มีผู้ป่วย หนักอยู่ สามหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ คนนะครับคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ป่วยที่สิ้นสุดการรักษาแล้วจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบสาม คนนะครับเป็นการสิ้นสุดการรักษาแล้วแบบหาย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยแปด คนนะครับคิดเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะและมีสิ้นสุดการรักษาแบบเสียชีวิต สี่หมื่นสองพันยี่สิบห้า คนนะครับคิดเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียทุกท่านด้วยนะครับ กราฟนี้ผมเอามาเช่นเคยนะครับเป็นกราฟที่ยังคงชันอยู่นะก็คือผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้ามาพลอตเป็นกราฟ linear เนี่ยความชันสูงมากเลยนะครับ นี่รายประเทศนะครับรายประเทศเนี่ย ก็ไล่เรียงไปเลยนะครับอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่งนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด คนนะครับเมื่อวานเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองหมื่นหนึ่งพั พันเก้าร้อยสิบเก้า คนนะครับ เสียชีวิตเมื่อวาน หกร้อยสี่สิบแปด คนนะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสะสมแล้ว สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คนนะครับ ที่ประเทศอิตาลีนะครับ เมื่อวานอย่างที่บอกใช่ไหมว่าอิตาลีเนี่ยเป็นวันแรกเลยคือเมื่อวานเนี่ยที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงนะ วันนี้ก็ยังเท่าๆกับเมื่อวานนะครับ วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย สี่พัน กับ ห้าสิบสาม คนนะครับ รวมที่อิตาลีเนี่ย หนึ่งแสนห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คนนะครับ มีผู้เสียชีวิตที่อิตาลีถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คนนะ ผู้เสียชีวิตที่อิตาลีเนี่ย สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อัตราการเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ไล่เรียงลงมานะครับ ยุโรปเนี่ยนะครับ ดูตัวเลขเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ประเทศไทยของเราอยู่ที่หน้าที่สองนะครับ เมื่อวานมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยรวมผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด คนแล้วนะครับ เมื่อวานมีผู้ติดเชื้อคนไทยที่เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งคนนะครับ ผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ผมเอากราฟนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนะ ความชันของประเทศไทยนะ จากเดิมที่เรากลัวว่าเราจะไปเป็นเหมือนทางยุโรปทางอเมริกาฝั่งบนๆนะครับ วันนี้นะครับ พวกเราคนไทยยืนยันแล้วนะครับว่าพวกเราพยายามดึงกันลงมาใกล้เคียงกับญี่ปุ่นมากๆ ตอนนี้เราดึงมันนะกราฟสีแดงของประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆดูความชันเทียบกับสีฟ้าๆของญี่ปุ่นดูนะครับ ดูแล้วใกล้เคียงกันเลยนะครับนะ มาเลเนี่ยก็ทับเส้นกับเราเลยนะครับ เราอย่าแซงมาเลขึ้นไปในทิศบนนะ เราจะต้องต่ำกว่ามาเลให้ได้นะครับนะ ทีนี้อันนี้ผมเอากราฟนี้มาเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ อัตราการติดเชื้อนะจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศกลุ่มอาเซียนนะครับ ก็ดูสินะ ประเทศไทยก็รองลงมาจากมาเลเซียนะครับนะ ทีนี้นอกจากอัตราการเสียติดเชื้อแล้วก็มาดูอัตราการเสียชีวิตด้วยนะครับ เห็นไหมว่าแม้ประเทศไทยจะเป็นรองมาเลเซียในจำนวนผู้ติดเชื้อนะ คือนำประเทศอื่น แต่ว่าอัตราการเสียชีวิตของในประเทศเราเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับนะ ต่ำกว่าอินโด ต่ำกว่าฟิลิปปินส์ และต่ำกว่ามาเลเซียด้วยนะครับ อัตราการเสียชีวิตในประเทศไทยเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ผมก็เอาข้อมูลดีๆจากท่านอาจารย์ยงภู่วรวรรณมาเติมให้นิดนึงนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนะครับ ก็อาจารย์ยงบอกว่าโรคโควิด สิบเก้า กับ Traffic Distancing นะครับ อาจารย์ก็ไปพูดถึงการจราจรบ้างนะ ผลพลอยได้ของโรคโควิดนะครับทำให้เกิด Traffic Distancing นะครับ ก็คือรถบนท้องถนนเนี่ยห่างกันนั่นแหละ คือรถน้อยเอาไว้อย่างนั้นง่ายๆนะ ขณะนี้เราไม่เห็นขบวนแห่รถยนต์บนท้องถนน อุบัติเหตุทางรถยนต์และจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงอย่างมากนะครับ สถิติเนี่ยผู้เสียชีวิตทางรถยนต์โดยเฉลี่ยของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณวันละ หกสิบ รายนะครับ ลดลงเหลือวันละ สิบ รายแล้วนะครับ เมื่อวันตั้งแต่ข้อนี้ข้อมูลวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานะ ก็เป็นผลมาจาก Traffic Distancing นะครับ การกำหนดระยะห่างของรถยนต์ไปในตัวนะครับ โอ้คนเสียชีวิตน้อยลงวันละ ห้าสิบ คนนะครับนะ เป็นเพราะอุบัติเหตุการจราจรบนท้องถนนลดลงนะครับนะ ก็อันนี้ก็เป็นมุมมุมมองที่ดีอันหนึ่งในเรื่องร้ายๆนะครับนะ เมื่อวานครับมีแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะท่านไปฟัง วิดีโอของผมคลิปหนึ่งแล้วท่านก็เอามาวาดนะเป็น อินโฟกราฟิกที่สวยงามนะวาดมือด้วยนะครับสวยมากเลยนะครับนะคุณอิสรานะครับผมเห็นแล้วนะครับขอบพระคุณมากๆเลยอยู่ใน ตอนนี้พอดี Facebook ของผมเนี่ยเพื่อนเต็มนะเพื่อน ห้าพัน เต็มนะครับ ก็เลยไม่สามารถจะรับเพื่อนใหม่ได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็มีคนออกแหละนะเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆกดรับเพื่อนที่มา ขอแอดผมเพิ่มให้นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าอย่างนี้ผมจะไปทำแฟนเพจไว้อันนึงดีกว่านะคือตอนนี้มีแฟนเพจอยู่อันนึงที่เพื่อนๆก็เข้าไปเล่นกันอยู่เรื่อยแหละก็เป็นแฟนเพจของคลินิกแพทย์วีรพันธ์นะซึ่งอันนั้นอ่ะส่วนใหญ่จะเป็น ผมก็จะโพสต์วันหยุดวันไม่หยุดของผมวันไหนผมมาวันไหนผมไม่มานะอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆหลายท่านที่เป็นแฟนเพจใน YouTube เนี่ยก็อาจจะเข้าไปเล่นแต่ว่าจะไม่ได้ response เท่าไหร่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ผมจะทำเพจอันใหม่อันนึงนะครับก็จะใช้ชื่อ Dr.V Channel นะครับนี่แหละ Your Friend is a Doctor นี่แหละนะครับก็ฝากเพื่อนๆเข้าไป กดติดตามไว้ก็แล้วกันนะครับในเพจนั้นนะพวกเราจะได้มีช่องทางการสื่อสารกันได้เพิ่มขึ้นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ คุณเอนะครับบอกว่าคุณหมอวิรพันธ์ออกมานำเสนอแนะอย่างอ่อนน้อมถึงการนำโมเดลปูพรมตรวจนะครับของเกาหลีมาประยุกต์ในไทยนะครับ ซึ่งเป็นไอเดียที่ผู้ใหญ่รับทราบเรียบร้อยนะครับทุกท่านครับและท่านก็ เห็นด้วยกับไอเดียนี้นะเพียงแต่ว่าในการปฏิบัติเนี่ยท่านก็อธิบายว่าชุดตรวจโควิดถ้าเป็น Rapid Test เนี่ยของประเทศเราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะนำเข้ามาได้มากมายขนาดนั้นนะครับแต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการนำเข้าอยู่นะครับนะ คุณเอประทับใจนะครับก็เลยเอามาทำเป็นอินโฟกราฟิกนะครับนะ สวยงามมากเลยนะครับผมก็เลยขออนุญาตเอามาแปะเอาไว้นะครับนะให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ชมความงดงามของลายมือของคุณเอด้วยนะครับนะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับและก็คงจะเคลียร์ประเด็นเรื่อง Rapid Test ไปได้มากเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ